เชื่อไหมครับว่าคนพิการอย่างผม หากจะอุดฟัน ถอนฟัน ขูดหินปูน ซึ่งเป็นบริการทันตกรรมสำหรับกลุ่มผู้พิการแล้วเข้าถึงได้ยากที่สุดครับ แต่วันนี้ที่นี่ ทำให้ผมและเพื่อนๆได้รู้ว่า ยังมีอีกสถานที่หนึ่ง ที่พร้อมจะต้อนรับพวกผมอยู่เสมอ
ศูนย์ทันตสาธารณสุขระหว่างประเทศตำบลหนองหอยจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ เปิดดำเนินการมาพร้อมกับศูนย์คลินิกทันตกรรมสาธิต ตั้งแต่ปลายปี 2524 โดยการสนับสนุนจากองค์การอนามัยโลก เพื่อศึกษาวิจัยและสาธิตระบบงานทันตสาธารณสุข ตามแนวงานสาธารณสุขมูลฐาน ภายใต้โครงการทดสอบรูปแบบการให้บริการทันตสาธารณสุขต่อชุมชน และได้รับความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง ในด้านพัฒนาระบบการจัดการ และการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมให้กับประเทศไทยและประเทศที่กำลังพัฒนาทั่วโลกค่ะ
ค่ะคือที่นี่เนี่ยจะเห็นว่า ถ้าเราเดินมาจะเห็นว่าที่ทางเดินเนี่ยกว้างนะคะกว้างขวางแล้วก็อันนี้เราออกแบบเอาไว้เฉพาะเลยนะคะซึ่งทำให้ทุกอย่างทุกคนเนี่ยเข้าถึงได้แม้แต่รถเข็นหรือว่าคนที่มีความพิการเนี่ยจะเข้าถึงได้รถเข็นเข้าถึงได้ทุกยูนิตเลยนะคะแล้วก็เข้าไปได้เองเพราะว่าในหลายๆที่เนี่ยต้องบอกว่ามีปัญหามากเลยเพราะว่าคนพิการเมื่อไปทำฟันเนี่ยจะเห็นว่าห้องทำฟันเนี่ยบางทีเราไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรถเข็นไม่ว่าจะเป็น คนที่อาจจะพิการทางสายตาเนี่ยจะเดินเข้าไปถึงเก้าอี้ทำฟันเนี่ยยากมากเลยกว่าจะไปถึงเพราะว่าการที่วางของไม่ค่อยได้เป็นระเบียบนะคะแต่ว่าการออกแบบอันนี้เราได้คำนึงถึงสิ่งนี้แล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
ที่นี่มีการจัดวางจัดตั้งและกำหนดจำนวนเตียงทันตกรรมลงในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสมลงตัว มีพื้นที่สำหรับรถเข็นผู้พิการที่เข้าถึงได้อย่างสะดวกทีเดียวค่ะ มีเครื่องมือพร้อมบุคลากรที่ช่วยนำรถเข็นผู้พิการขึ้นลงบันไดไปขึ้นเตียงทันตกรรมได้อย่างปลอดภัยค่ะ แถมด้วยเตียงทันตกรรมแบบนอนราบที่ปรับระดับขึ้นลงได้ มีอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่ออกแบบ โดยคำนึงถึงสหความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้อง และเทคนิคการเพิ่มทักษะในการรักษาค่ะ มีระบบการรับและการนัดหมายเพื่อไม่ให้ผู้มารับบริการต้องเสียเวลารอนาน เรียกได้ว่าที่นี่เขาให้บริการแบบองค์รวมที่ครบถ้วนทั้งด้านการรักษาและการบริการจริงๆเลยนะคะ ไม่ยกนิ้วให้ไม่ได้ซะแล้วค่ะ
ขอขอบคุณศูนย์ทันตสาธารณสุขระหว่างประเทศ ที่ให้คนพิการอย่างพวกผม ได้มีโอกาสเข้ารับการบริการที่ดีแบบนี้ และผมก็หวังไว้เสมอว่า วันหนึ่งทุกพื้นที่ในบ้านของเรา จะมีสถานบริการที่เอื้อต่อผู้พิการอย่างพวกผม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ
กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี